เห็นไหมนี่พาดูใกล้ๆเลยนะคะพอ เอฟ ซี สั่งรถเรามาเลยว่าอยากได้ City ตัว
RS
ใช่ค่ะ
เราเลยจัดมาให้นะฮะ
ใช่ค่ะ อยากได้ City ตัว RS เนี่ยความมีเสน่ห์ของเขานะ มันเป็นตัว RS มันจะหล่อแบบนี้นี่แหละ
ใช่
ใช่ ตาไฟนะ บอกเลยนะ เกดก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันตัว RS ตัวนี้นะ ปกติเจอแต่เป็น City ตัวธรรมดานะคะ ไม่มีตัว RS นะ ตัวนี้เป็นตัว RS ที่สำคัญได้สีดำด้วย FC จ๋าคันนี้มีสีดำนะ
อ่า
เดี๋ยวขอดูซิข้างในดูได้ไหม ดูได้อยู่นะ สภาพดิบๆเลย
ใช
อ่าน้องบัตเตอร์เปิดด้านหลังดู
่
ตัวนี้นะ FC นะ
อื ม
คำว่าสภาพดิบๆนะ FC ยังไม่ได้บิวนะคะเบาะเบิกก็อยู่สกปรกอยู่นะคะ เอาแบบว่าของแบบเดิมๆมาเลยนะ FC นะ
ใช่
อ่าฟังก์ชันพวงมาลัยมีสองฝั่งนะคะ FC มาเต็มนะคะ ตัวนี้ตัวท็อปนะ เห็นไหมมีทั้งซ้ายทั้งขวานะคะ แล้วก็มี paddle shift ด้วยนะอ่าตัวนี้และที่สำคัญมีจอให้ด้วย
ใช่
จอมาจากศูนย์ Honda เลยค่ะ
อ่าจอใหญ่อยู่นะครับ
แล้วก็ ใช่จอใหญ่นะครับลูก แล้วก็ตัวนี้มีปุ่ม
Eco Mode
Eco Mode ด้วยค่ะ ตัวนี้เลยนะคะ แล้วก็คือยังไม่นั่งเพราะยังไม่ได้ละไม่ได้ยังไม่ทำความสะอาด
ใช่
ใช่แล้ว
เราพามาดูใช่
รถเพิ่งมาค่ะ
พามาดูแบบดิบๆเลย ดิบๆก็บอกดิบๆ